สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เกิดเหตุรถกระบะ พลิกตะแคงนะคะ บรรทุกสินค้ามาค่ะ นี่นะคะก็ได้ถ่ายของสินค้าออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการวินรถตั้งกันนะคะ เดี๋ยวมารอรับชมกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างเตรียมตัววินนะคะ คนขับไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ปลอดภัยดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียมอุปกรณ์วินรถนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการ ปิดถนนนะคะ ตอนนี้กำลังคล้องโซ่นะคะ ตอนนี้ก็ทำการจัดระเบียบตั้งรถนะคะ ตั้งรถ เพื่อทำการ วินพลิกคว่ำก่อนนะคะทุกคน อ๋อรถผักพลิกคว่ำค่ะพอดีแกกำลังวินรถอยู่รถผักคว่ำ พอดีแกกำลังวินรถอยู่ค่ะก็เลยไม่ได้รับโทรศัพท์ <laughs> อ๋อเห็น อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ ตอนนี้ก็ทำการวินแล้วนะคะทุกๆคน วินพลิกก่อนนะคะ คว่ำก่อนเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวดึงขึ้นถาดอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะทำการดึงรถขึ้นถาดแล้วนะคะ การดึงรถขึ้นถาดแล้วค่ะตอนนี้รถติดมากเลยนะคะเพราะว่า เป็นสายเอเชียเนาะ ต้องรีบเคลียร์เส้นทางจราจรค่ะ ดึงขึ้นถาดแล้วก็แอบ ข้างทางก่อนนะคะ เพื่อให้ปล่อยรถ วิ่งได้ตามปกตินะคะ กำลังวินรถค่ะ พอดีรถมันขวางถนนอยู่ <laughs> มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อเดี๋ยวให้แกโทรกลับนะคะพี่สักครู่นึง พอดีรถมันขวางถนนแล้วรถมันติดด้วย <laughs> ค่ะ ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ ขึ้นถาดแล้วนะคะเพื่อจะจอดแอบข้างทางก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกองผักนะคะที่รถบรรทุกมานะคะ รถขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว ขับจะถอยข้างทางนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บภาพมาฝากเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็รอจัดส่งอู่ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ